เท่าไหร่นะครับ ถูกเท่าไหร่นะครับ ห้าแสน
ห้าแสนหกแสน
นี่ครับ
โอ้นี่ไงคุณพี่ถูกห้าแสนโอ้ที่เราถ่ายมาสักครู่นี้
ห้าแสน โอ้ห้าแสน
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ดโอ้ย
อ่าถูกเลย
โอ้สาธุ
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ด
นะครับคนแรกของสำนัก
ในงวดนี้เหรอครับ
คนแรกในงวดนี้
คนแรกในงวดนี้หลายแสนเนี่ยอยู่นี่ครับอันนี้กี่แสนครับ แสนหนึ่งนะครับนี่
ฮะ
นี่ อันนี้หนึ่งแสน
อันนี้หนึ่งแสน
ครับสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับลุ้นกันแบบ ตำหนักแทบแตกเลยนะครับท่านผู้ชมอาจารย์นอตตี้เจาะเข้าเน้นๆเลย วันนี้ลูกศิษย์มาเยอะมากตั้งแต่วันแรกเลยตอนนี้ รถลานจอดรถเนี่ยเต็มเลยนะครับเรามาดูบรรยากาศภายในตำหนักปู่ใหญ่กันเลยนะครับ นี่ครับ ภายในตำหนักปู่ใหญ่นะครับรออาจารย์นอตตี้ลงมานะครับอาจารย์จะลงมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เราอยู่ที่ หน้าปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีครับ วันนี้เรามาลุยนี่นะครับตอนนี้อาจารย์นอตตี้กำลังลงมานะครับมีแต่คนได้อยู่ได้อยู่เห็นไหมครับท่านผู้ชม
นั่นน่ะเศรษฐีใหญ่เลยนั่นน่ะ ไหนมาถูกห้าแสนนั่นบอก
เนี่ยคนโชคดีทั้งนั้นเลยนะครับถามคนไหนนี่คือได้ทุกคนนะครับเนี่ยที่มาวันนี้น่ะ
กี่ใบนะ นั่นน่ะ
มีคนที่ได้ทุกคนเลยได้อยู่โอ
อ๋อ้
ได้เป็นยี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบนะครับ
นี่เนี่ยเนี่ยคนใจอ่ะ
เห็นไหมนำ นำดอกไม้นำพานมากราบปู่ด้วยนะครับนี่แหละ
อืม
โอ้เนี่ยวันนี้ มาเยอะมากครับ อาจารย์นอตตี้มาแล้วมาด้วยชุดสีส้มนะครับวันนี้
ส้มนะวันนี้เสื้อสีส้มนะเ
ส้มเหมือนกันเลย เมื่อวานนี้แดงนะครับ วันนี้ส้ม
อาพรุ่งนี้เราจะทายใหม่นะวันนี้ทายไม่ทันนะพรุ่งนี้อาจารย์น็อตตี้จะใส่สีอะไรเดี๋ยวก็เด้อพรุ่งนี้
มาด้วยชุดสีส้มนะครับนี่โอ้ยเต็มตำหนักตั้งแต่วันแรกเลยท่านผู้ชม เนี่ย สุดยอดเลยนะครับนี่ครับเต็มเลยนะครับนี่ ให้ดูเลยเต็มตำหนักตั้งแต่วันแรกเลย
นะนะครับรอลุ้นเลข
เต็มตำหนักเลยนะครับ
งวดต่อไปนะครับเด้อ ใจจดใจจ่อ กับเลข
นะครับเต็มเลยนะครับ
งวดต่อไปนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด
แล้วนะครับ
มาเหมือนเดิมนะครับ
อาจารย์นอตตี้มาแล้วครับ แน่นตำหนักนะครับ
หน้า
อ่าอาจารย์น็อตตี้มาแล้วนะครับ
ฮะ หน้าจอ เออ เดี๋ยวเพิ่งหนีลุงไปไหนนะ ยังไม่ได้ขึ้นกับเบอร์โทรเลย้นะ
โอ มีแม่แม่
ไม่ได้ไม่ได้นะ
นำของมาฝาก
เที่ยวหน้าไม่ให้มานะ
โนนครับ โอ้นี่มีแต่คนถูกนะครับ
นั่นนะครับจุดธูปบอกอาจารย์เลยนะครับ
เศรษฐีทั้งนั้นเลยมาอยู่ในนี้ครับเนี่ยโอ
ถูกตรงๆนั่น
้ ครับ มีแต่คนถูกครับ
เอาขยับเข้าไปขยับอ่าขยับเข้าไปขยับเข้าไป
โอ้อันนี้ถูกเท่าไหร่นะครับ
ห้าแสนสุดยอดนี่
ถูกเท่าไหร่นะครับ
จะเอาเงินมาถวายนะ
ห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนครับวันนี้
ห้าแสนหกแสน
นี่ครับ
นี่ห้าแสน
โอ้นี่ไงคุณพี่ถูกห้าแสนโอ้ที่
ห้าแสน
วัน
เราถ่าย
โอ
นี้ห้าแสน
มาสักครู่นี้ไง
้ยท่านผู้ชม
โอ้ยห้า
เอาตังค์ไปถวาย
จะเอาตังค์
แสน
มอบเลย ได้ได้ครับ
ห้าแสน
มอบให้อาจารย์เท่าไหร่ครับนี่
ห้าแสนไปเลยครับเดิน
เพราะว่าไม่ได้กดเงินมาไงไม่มีรายได้ถวายอาจารย์สองหมื่นก็มีเงินสดนะ
สอง สองหมื่น
อ๋อถวายสองหมื่น
สองหมื่น
โอ้
โอ
โอ
ย้
นี่จะมอบไปเลยครับออก
้ครับเนี่ยครับเนี่ย
สองหมื่น
ไปเลย
ถวายสองหมื่น
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปเลย
เออเข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เข้าไปเลย ครับ
เข้าไปมอบก่อนเข้าไปมอบก่อน
เข้าไปมอบก่อน
กลับมาแล้ว
เข้าไปมอบเลย
ที่บอกเลยเอาได้ครับ โอ้
โอ้สองหมื่น
สองหมื่นนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟ
สองหมื่นนะครับโอ้
ห้าแสน
ถูกห้าแสน
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ดโอ้ย
ห้าแสนเจ็ด
อ่าถูกต้องเลย
โอ้สาธุครับ
นะครับเนาะ
ห้าแสนเจ็ด
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับอ่า
ถูกห้าแสนเจ็ดนะครับ
ถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ห้าแสนเจ็ดครับ
มาจากชุมพร
อาจารย์หันอาจารย์อาจารย์หันมาทางนี้นะครับ
โอ้
ในใกล้ๆนะ
ชุมพร
อาจารย์หันมาทางนี้นะครับ
ชุมพรมาสั่น
มาจากชุมพรนะครับ
ชุมพรนี่ปากใต้นะครับ
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ด
หมื่นบาทนะครับคนแรกของสำนัก
ในงวดนี้เหรอครับ
คนแรกในงวดนี้
คนแรกในงวดนี้เหรอครับอาจารย์
งวดนี้นะครับอ่านะครับ
ครับ
ยอดนะครับดวงดีมาก
โอ้ครับห้าแสนเจ็ดนะครับเนี่ย เดินทางมาจากชุมพรนะครับ
ห้าแสนเจ็ด เอ้าพุทธา
อันนั้นพุทธานะครับ
มาจากเอ
นี่ห้าแส่นเจ็ดยินดีด้วยนะครับขอให้ถูกเยอะกว่านี้อีกนะครับ
อ มาจากอันนี้มา เจ้าของผู้สวนพุทธา
นี่
อันนี้เจ้าของสวนพุทธาจำได้จำได้
นี่ ครับ
ห้าแสนเจ็ด
อันนี้เจ้าของสวนพุทธาพุทธาออกจะเอาเอาเคยบอกไหม
ห้าแสนเจ็ด นี่ครับห้าแสนเจ็ดมาจากชุมพร
มาจากอุดรนะเจ้าของสวนพุทธานี่เจ้าของสวนพุทธา
สุดยอดเลย นี่เรามาทางนี้ก็หลายแสนเนี่ยอยู่นี่ครับอันนี้กี่แสนครับ แสนหนึ่งนะครับนี่
ฮะ
นี่ อันนี้หนึ่งแสน
อันนี้หนึ่งแสน
ครับ
โอ้ย
<laughs> จากจันทบุรี
จากจันทร์ไม่มีทุเรียนมาฝากเลยครับ
ครับ <laughs>
แซวเล่นแซวเล่น
ครับ
ก็ดีใจจริงวันนี้
นี่ครับเออ
ดีใจดีใจ
อืม
ที่ทุกคนถูก
โอ้นี่ครับยูทูบเบอร์ลุมเลยครับคันนี้ดู
นะครับ ครับโอ้ยดูครับมีแต่คนถูก
ดู ยูทูบเบอร์ยุมลุมสัมภาษณ์เลยนะครับเนี่ย
ยอด
นี่ใครอยากได้ด้านหน้ามาอยู่กับก๊อกก๊อกนี่ <laughs>
คนนี้ครับคนนี้
ข้างหลังก็เอา
ครับ
เศรษฐีใหม่ครับ ห้าแสนเจ็ด
มาคนเดียว
นะครับครึ่งล้านเลยครึ่งล้านเลยนะครับ
อ่าได้ได้ตัวเลขจากอาจารย์นี่แหละครับที่ได้
ได้จากอาจารย์ด้วยแล้วก็ได้จากยอดกฐิน
อ๋อได้จากยอดกฐินด้วยครับอืมครับอืม
มีหลายอันมามามันมันตรงกันพอดีเนาะ
อ๋อครับ
สิบงวดแล้วนะนี่ได้มาสิบงวดแล้ว
ติดตามอาจารย์มาตั้งสามปีแล้ว
อ่ะ
โอ้ติดตามมา
อืม
เข้าเรื่องเลยเนาะครับเนาะบัดที่นี่
สามปีแล้วก็ดวงดีมากอ่าโอเคครับ
กะงวดนี้กลับมาแล้วเต็มโตนะครับก้อน
อ่ามาฟังอาจารย์
กลับมาแล้วเต็มตัวนะครับ
หนานั่นถึงได้ว่ามันหมา นะครับก็คือยังได้บอกว่าทุกอย่างกู้ได้คัดค้นอยู่ที่สาธางวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันดังหลาย
อืม กลับมาแล้วอย่างเต็มตัวนะครับ
มันดังหลายคนสาธากับมีคนบ่สาธากับหลายแล้วงวดนั่นมันเป็นบททดสอบเพราะก่อนหน้านั้นเขาถึงมาแปดงวด เขาถึงมาแปดงวดเพราะมางวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีหอดศูนย์ หลายคนนี่โพดด่าผมว่าบักอาจารย์นอตตี้หูขี่หูด่า ศูนย์พ่อมึงบอกจังสิ นะครับเนาะหลายคนแล้วบัดที่นี่คือยังผมบอกล่ะเลขมันมีเขามีหลุด นะครับจะให้ถือตลอดก็เป็นไปว่าได้ นะครับจะให้ กะบ่มีไผหูว่าออกหยังนะครับเนาะ ไม่คือหลุดดูเดี๋ยวว่า มันมีปัญหาเลยนี่เดี๋ยวนะครับ
ครับครับ
โอ้นี่ถูกจริงๆนะครับ
สุดยอดมาก
ถูกจริงๆค่ะแล้วก็ยังมีอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวก็จะจ่ายเย็นนี้
เนี่ย ครับเนี่ย อ่าอันนี้จ่ายแล้วนะครับ
จ่ายแล้ว
ครับ
อันนี้จ่ายแล้ว
จ่ายมาแล้วสี่แสนเจ็ดนี่อันนี้
สี่แสนเจ็ด
ยังไม่ทันจ่ายก็มี ไม่ทันจ่ายก็มีอีก
ดวงดีมากเลย
ได้ทั้งหมดห้าแสนเจ็ดนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับได้ทั้งหมดห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ด
จ่ายแล้วสี่แสนเจ็ด
อ่าแสดงว่าเหลืออยู่
ครับ อืม
สองแสน
อืม
ใช่ไหม อ๋อแล้วเหลืออยู่แสนหนึ่ง อ่าเหลืออยู่แสนหนึ่ง ยอด
นั่นเลยจาน
ได้ยินเสียงเจ้าของอยู่
จาน
ฮะ
ไอ้โทรโข่งอะไรเนี่ย
อะไรนะ
โทรโข่งอะไรอะ ใช้โทรโข่งเอา
อ๋อไม่ผมในในไลฟ์ผมไม่มีเสียง
อ๋อ ที่จะแทงแหมหมด
อ่ะ นะครับเนาะเอาเรื่องไหมนะครับเด้อกะงวดนี้กะกลับมาแล้วหลังจากก้อนนานี่เป็นคำข้อละหาถือด้าหลายก้อนนาที่เขาจะดังเขาก็เข้ามาแปดงวดติดงวดที่เก้าเขาหลุด งวดเมื่อกี้งวดที่สิบเขากลับมาเขาเลขรูด อ่ะเขาเลขรูดเขาเลขวิ่ง นะครับคืองวดที่ออกยังก็เก้าศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์
เขากลับมาเข่าศูนย์แล้วงวดเมื่อกี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า ปรากฏว่าเลขล่างออกหยังผมบอกในไล่สดเลยก่อนหวยออกผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ที่ผู้ใดมานี่ บักกุ้งนี่ผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่ามันเก้าเนื้องผมก็เลยมาเก้าเนื้อง อ่าถ้าไผ่บางไล่สดผมจะซ่อมพร้อม ล่างเก้าหนึ่งเฮ้มาในไล่สดอ่าซ่อมไว้ซ่อมไว้ผมเลยวางที่อ่าในไล่ผมอ่าบัตรที่นี่ได้เฮอีหลีนะครับ ล่างจังออกเก้าหนึ่งผมได้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบได้หน่อย
ได้หน่อย
ได้หน่อยครับเพราะว่างวดก้อนหลายก็นี่นะตอนเมื่อ กะไปน้ำหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้เมดเลยเขียนเก้าสามไปเม็ดเดียวก็จริงแต่ว่ามากสุดจะเป็นเก้าหนึ่ง ก็เลยใส่เก้าหนึ่งละกะว่าในไลฟ์สดแล้วผมก็บอกว่าผมฝันเนาะฝันเห็นงูเห็นหยังเขาก็ตีเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งในคลิปนั่นแล้วก็ฝัน
ครับ
งูนี่เก้าเจ็ด
เห็นผบตรก็เกี่ยวกับตำรวจกับหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะอ่า ก็คือวนมาแหละไผเบิ้งไล่มึงน่ะผมจะบอกเลยว่าชอบที่สุดในชีวิตเลยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ยินบ่นะผมก็ยังเว่าเลยนะครับ มีหอดซ้อมบันนี้เลขออกเก้าหนึ่ง ถ้าไผเบิ้งไล่สดเสียงในอันที่พระเจ้าไปรุ่นน่ะมันแห้งส่วนมากกับลูกศิษย์เฮานำ พอมันห้องแห้งปุ๊บ คือมองเฮ้ย เลขยังวะเห็นนะว่าเก้าหนึ่งกับไปเลยแล้วบัดนี้ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งอาจารย์นอตตี้กระโดดกอดกันไปทั่วไปที่
ยังอาจารย์ล่มอยู่
แต่อากะ คือยังบอกล่ะครับ ปู่ได้คัดคน คือยังบอกว่างวดที่เก้าที่มันดังคักหลายนะ มันมีคนศรัทธากับมีคนบ่ศรัทธามีเขาจะเห็นเองเพราะเลขบ่ถือปั๊บ มันสีดาเขาเลยอ่าเพราะน่ะนั่นชมเชยเขา อ่าพองวดต่อมาสิบหกพฤศจิกายนกลับมาเข้าศูนย์งวดนี่ผมเลยบอกวางสิลองซุ่มนี่มันด่าผมเนี่ยมันบ่นำผมเบิ้งเดี๋ยวปูสิเฮ็ดให้เห็นเอง ปรากฏว่าเต็มๆครับทั้งบนทั้งล่างคือหยังก็ได้ให้มีเก้า บ่มีหยังสิเว้าเลยคือมันมาน่ะนะงวดนี้ก็เลยคุยจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะก้อนหน้านั้น
คุยโลดจ้ะคุยโลดคุยโลดอาจารย์
ก้อนหน้านั้นโอ้เอามือปิดไว้จริงๆได้อยากอายทั้งงวดนี่เขาก็จะว่าเออทำไมมึงขี้คุยเกินกันเขาก็ให้คุยแน่ตอนบ่เขาข่อยก็บ่กล้าคุยคือกันเด้อครับก็กลับมาบัดนี้ก็ เอาผมถามเนี่ย